อ่ะสวัสดีนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับทีเด็ดเฮีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะช่วงนี้ทางช่องทาง YouTube ของเราเราไม่ค่อยมีดวงเลยนะเราเสียผลประโยชน์มา 3 วันติดแล้วสำหรับฟุตบอลยูโรนะวันนี้แม่งยังไงก็ต้องเอาให้ได้ล่ะนะวันนี้ยังไงก็ต้องเอาให้ได้วันนี้ขอเน้นๆเลย1ตัวขอเน้นๆเลยเนาะขอแก้มือหน่อยฟุตบอลยูโรแม่ง3วันเราตายทั้ง3วันเลยทางช่องทาง YouTube เนาะแต่ทางเฟซกับในกลุ่มยังบวกกันอยู่เนาะวันนี้ทางช่องทาง YouTube เราก็จะ ดื้อนะเรายังดื้อยังอยู่ที่ฟุตบอลยูโรเช่นเคยนะเราจะไปกันที่คู่ระหว่างนอร์เวย์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางด้านกระทิงดุสเปนนะเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจผมยกให้เป็นบิ๊กแมตช์ในคืนนี้เลยแล้วกันนะบอลเตะเวลา 01:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะส่วนราคาเดี๋ยวเราพาไปดูราคากันก่อน ราคาในวันนี้ผมเป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างสเปนเนาะที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกเนาะก่อนหน้านี้ราคาเปิดมาที่สเปนต่อในครึ่งควบลูกเนาะแล้วก็ราคาก็ไหลลงมาเหลือครึ่งลูกนะสำหรับราคาที่สเปนต่อเนาะส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ผมมองว่าค่อนข้างแปลกเนาะสูงต่ำก่อนนั้นเนี้ยเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนาะแต่สูงต่ำปัจจุบันไหลขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนผลงานสเปนกับนอร์เวย์เจอกันล่าสุดก็คือเมื่อช่วงต้นปีเมื่อเดือน3เนาะเกมนั้นเกมเล็กแรกเจอกันที่บ้านของสเปนเป็นฟุตบอลรอบคัดเลือกยูโรเช่นกันนี่แหละนะเกมแรกเตะกันที่บ้านสเปนเนาะสเปนก็ชนะมา 3-0 ในเกมนั้นนะส่วนผลงานโดยรวม5เกมที่เจอกันมาในรายการยุโรปเนาะเป็นทางด้านสเปนที่ชนะไปถึง4เกมนะและเสมอกันไป1เกมส่วนผลงานของทางด้านนอร์เวย์ในฟุตบอลยุโรปตอนนี้เตะกันไปกี่เกม6เกมนะนอร์เวย์เตะไป6เกมในฟุตบอลยูโรก็ชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้2เกมคือแพ้กับสเปนและสกอตแลนด์เนาะแต่ถ้าว่า3เกมหลังสุดในรายการยูโรรอบคัดเลือกก็นอร์เวย์ชนะ3เกมติดชนะไซปรัสชนะจอร์เจียแล้วก็เกมล่าสุดก็บุกไปชนะไซปรัสมา 4-0 นะส่วนผลงานเกมในบ้านของนอร์เวย์ใช้คำว่า มันก็ ใช้คำว่ามันก็พอไปได้นะมันก็พอไปได้แหละมันก็พอพึ่งพาได้สำหรับในบ้านของนอร์เวย์เนาะแต่ในบ้านนอร์เวย์เกมล่าสุดก็คือเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางด้านจอร์เจียนะก็ชนะจอร์เจียไป 2-1 จอร์เจียคือทีมที่ถล่มทีมชาติไทยของเราเมื่อวันก่อนนะส่วนผลงานของทางด้านสเปนกระทิงดุนะกระทิงดุเตะในฟุตบอลยูโรไป5เกมนะกระทิงดุเตะไป5เกมชนะ4แพ้1คือแพ้กับสกอตแลนด์เมื่อช่วงต้นปีเนาะส่วนเกมล่าสุดของสเปนก็ได้ล้างแค้นทางด้านสกอตแลนด์ได้สำเร็จนะเกมเลกที่2เตะกันที่บ้านของสเปนสเปนก็ชนะไป 2-0 ในเกมนั้นนะเกมนั้นสเปนต่อลูกครึ่งควบ2ด้วยเนาะยังดีที่ได้ครึ่งในเกมนั้นนะส่วนผลงานเกมเยือนของสเปนใช้คำว่า มันก็ พอไปได้เช่นกันนะพอไปได้เช่นกันพอไปได้นี้ก็คือ ผลงานคล้ายๆกับทางด้านนอร์เวย์เมื่อเตะในบ้านเนาะเมื่อเตะในบ้านแต่สเปนผมมองว่ากระทิงดุก็คือกระทิงดุนะเตะเกมเยือนก็ยังไล่ถล่มจอร์เจียมา 7-1 ในเกมล่าสุดเกมเยือนเกมล่าสุดนะกระทิงดุก็คือกระทิงดุเมื่อช่วงปี 2020 19 20 เนี่ยสเปนมักที่เล่นเกมเยือนได้ไม่ค่อยจะดีนะแต่พอมาหลังๆมันเนี่ยตั้งแต่ปี 2022 ขึ้นไปนะสเปนผลงานเกมเยือนดีขึ้นมาทันตานะส่วนอันดับตารางคะแนนในกลุ่มเดี๋ยวไปดูนิดนึงอ่ะกลุ่ม A เลยนะอยู่กันกลุ่มแรกเลยนะกลุ่มแรกกลุ่ม A ประกอบไปด้วยสกอตแลนด์สเปนนอร์เวย์จอร์เจียไซปรัสตอนนี้สกอตแลนด์นำอยู่อันดับที่ 1 ของกลุ่มนะก็คือทีมชาติของสกอตโทมิเน่นี่แหละนะส่วนผลงานนะผมของสกอตแลนด์นะเดี๋ยวเราขอพูดก่อนอันดับที่ 1 ของกลุ่มเนาะสกอตแลนด์แข่งไป6ชนะ 5 เกมแพ้แค่ 1 เกมเท่านั้นนะแข่งมากกว่าสเปน 1 เกม ยิงได้ 12 เสีย 3 ประตูสำหรับสกอตแลนด์และมี 15 แต้ม เกมนี้ถ้าเกิดสเปนชนะสเปนก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1 ทันทีเนาะสเปนตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 แข่งไป5เนาะชนะ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 18 เสีย 3 มี 12 คะแนนนะส่วนทางด้านนอร์เวย์ก็เช่นกันคืนนี้ถ้าชนะก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่2เนาะนอร์เวย์แข่งไป 6 เกม ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 11 เสีย 8 มี 10 คะแนนเนาะส่วน ไอจอร์เจียกับไซปรัสเนี่ยผมมองว่าโอกาสเข้ารอบน่าจะยากแล้วน่าจะยากแน่นอนแล้วนะส่วนด้านความพร้อม ของทางด้านเจ้าถิ่นนอร์เวย์เนาะนอร์เวย์ ของกุนซือทางด้านสตาเล่โซบัคเคนนะก็ยังเกาะอยู่ในกลุ่มโซนที่มีโอกาสผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนะส่วนด้านความพร้อมก็ไม่น่ามีอะไรต้องกังวลนะและ คาดว่าวันนี้เกมสำคัญน่าจะได้เลือกใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดแน่นอนสำหรับนอร์เวย์นะส่วนด้านความพร้อมของทางด้านสเปนนะของกุนซือหลุยเดล่าฟูเอนเต้นะเกมล่าสุดเป็นฝ่ายเอาชนะจ่าฝูงมาได้อย่างสกอตแลนด์ก็ชนะมา 2-0 เกมนั้นผมแม่งไปสกอตแลนด์ด้วยนะผมยอมรับผมไปสกอตแลนด์ด้วยนะแต่ เกมนี้เลยนะเกมนี้สเปนจะมีนักเตะบาดเจ็บนั่นก็คือเอเลฮาโดบันเดนะแบ็กซ้ายของบาร์เซโลนาที่มีอาการบาดเจ็บในเกมที่เจอกับ ทางด้านโอซาซูน่าเนาะส่วนนักเตะที่มีโอกาสจะได้ลงแทนทางด้านแบ็กซ้ายที่บาดเจ็บของบาร์เซโลนาก็น่าจะเป็นทางด้านเคซุสนาบรัสนะส่วน11ตัวจริงเกมนี้คาดว่านอร์เวย์มาในระบบ 4-3-3 เพื่อสามตูนิวลันนะแบ็กซ้ายเมลิงแบ็กขวาลียอน ซันพูดผิดนะตรงกลาง2ตัวจะเป็นอาเยอร์คู่กับออสตินกราดนะส่วนสามประสานแดนกลางทางด้านเอิร์สเนตยืนคู่กับแบกและมาตินโอเดกากัปตันทีมอาร์เซนอลนะส่วนสามประสานแดนหน้าปีกซ้ายนูซ่าปีกขวาซอลอตหน้าเป้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะส่วนทางด้านสเปนพาใครมาบ้างสเปนมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตู ซีมอนนะแบ็คขวานาบาสแบ็คซ้ายกาเซียเซนเตอร์แบ็ค2ตัวเอมิลิกลาป็อกยืนคู่กับเลอนองมองนะส่วนสามประสานแดนกลางฟาเบียนโลดี้กาบีนะส่วนทางด้านสามประสานแดนหน้าปีกขวาจะเป็นเฟอร์รานตอเรสนะปีกซ้ายซาราโกซาหน้าเป้าเกมนี้น่าจะใช้โมราต้านะอาจจะใช้โมราต้าเกมนี้ผมมองว่าปีกขวาถ้าไม่ใช้ตอเรสก็น่าจะใช้ทางด้านไอยามินจามันนั่นแหละนะดาวลูกนรกแตกของบาร์เซโลนาแต่ผมคาดว่าเกมนี้ตอเรสน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมากกว่านะเนื่องจากตอเรสผลงานในทีมชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคู่สเปนผมมองว่า ไปสูงน่าจะลุ้นง่ายกว่านะสูงในราคา2ลูกครึ่งนะคู่นอร์เวย์กับสเปนทางช่องทาง YouTube วันนี้ขออนุญาตไปสูงหน่อยแล้วกันนะสูงในราคา2ลูกครึ่งมองว่าทำเงินให้เราได้แน่นอนเกมนี้มีไม่ต่ำกว่า3เม็ดเนื่องจากนอร์เวย์เกมรับทำได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แต่เกมรุกนี่ค่อนข้างดีเลยนะเกมรุกค่อนข้างดีเลยสำหรับนอร์เวย์นะสเปนนะสเปนปีนี้เกมรุกค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะเนื่องจากสายเลือดใหม่หมดเลยที่ขึ้นมาผลงานก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่เกมรับยังไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่สำหรับสเปนนะเสียประตูแทบจะทุกเกมนะเสียประตูแทบจะทุกเกมผมมองว่าวันนี้คู่นอร์เวย์กับสเปนไปทางด้านสูงในราคา2ลูกครึ่งลุ้นง่ายกว่านะฟันธงบอลทางช่องทาง YouTube วันนี้ของทีเด็ดยา Mawin ไปทางด้านสูงในราคา2ลูกครึ่งนอกจากใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP @MW98 มาได้เลยหรือจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาก็ได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับนะ